เพื่อนมื้อนี้แม่เจนมาลาบสิ้นอีกแล้วเพื่อนๆ กำลังข้างหม้อเอาสิ้นใส่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆรอแต่เพิ่นพด ให้เพิ่น เหลือน้ำน้อยๆแม่เจนก็จะมาลาบเครื่องปรุงแม่เจนก็มีหยังหอมบัว ตะไคร้ข่าเพื่อนๆแล้วก็หอมสะระแหน่แล้วก็หอมบัวสดตัวนี้ก็หอมบัวแห้งเพื่อนๆมะกรูดมะกรูดต้องใส่เพื่อนๆแม่เจนบ่มีใบก็ได้ใส่ อันนี้ผลมะกรูดเพื่อนๆน้ำมะกรูด สะระแหน่ไว้แต่เอาไปปลูกข้างๆสวนเพื่อนๆเพื่อได้กินอีกเนาะค่ะ แม่เจนก็จะจักน้อยๆแม่เจนก็จะได้ลาบสิ้น <laughs> สนุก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  <laughs> คนมีความสุขเพื่อนๆเฮ็ดหยังกะม่วน <laughs> มาเพื่อนๆสุกเรียบร้อยแล้วสิ้นแม่เจนก็จะปรุงค่ะเพื่อนๆมีหยังในแม่เจน แม่เจนก็จะเอา ส้มบีบซะก่อนเพื่อนๆบ่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวส้มแห้งจะกินบ่ได้เนาะ ค่ะใส่สาระแหน่ลงไปสาระแหน่ แล้วก็หอมบัวสดเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นตะไคร้ กับข่าเพื่อนๆกับข่า แล้วก็จะมีหอมบัว แห้งใส่ลงไป อยู่หน้าเพื่อนๆหาใส่ผงนัวไปพร้อมกันเพื่อนๆวิธีทำของแม่เจนอยู่ทงหน้าอันไหนมีก็ใส่อันนั้นแหละเพื่อนๆค่ะแต่แม่เจนก็เตรียมมาไว้อยู่ตัวนี้ข้าวคั่วเพื่อนๆเมื่อหั่นผงนัวเนาะ ก็จะมีน้ำปลาใส่ลงไป แม่เจนจะลืมมันใดเนาะพริกผง <laughs> คงจะบ่ลืมเนาะเพื่อนๆบ่ต้องใส่เยอะ รักษาสุขภาพเนี่ยเผ็ดกินบ่ได้ปานใดเพื่อนๆใส่ ของนัวๆลงไปน้ำปลาแม่เจนใส่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะคนเพื่อนๆวิธีอันนี้ลาบสิ้นของแม่เจนเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆแซ่บๆซีมเบิ่งว่าจะเป็นจังไดแม่เจนอร่อยบ่ สนุกสนานอยู่ทงหน้าเพื่อนๆอยู่ทงหน้าเนาะค่ะเฮ็ดหยังก็มีความสุขสนุกสนานกับการเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดกินค่ะเพื่อนๆเฮ็ดหยังก็มีความสุขนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะค่ะเรียบร้อยแล้วแม่เจนจะซีมเบิ่งแซ่บบ่ลาบสิ้น <laughs> ขาดน้ำปลานิดนึงเพื่อนๆ ค่ะ ใบบักกูดบ่มีเพื่อนๆก็เลยได้ใส่อันนี้ ผลมะกรูดเองเพื่อนๆที่จริงใส่ใบมะกรูดจะหอมกว่านี้นะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็หอมคือกันแต่หอมคนละแบบเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว จะแซ่บบ่จ้ะเพื่อนๆ วิธีเฮ็ดของแม่เจนลาบสิ้นค่ะเพื่อนๆลาบสิ้นลาบสิ้น ซิมอีกก่อนเพื่อขาดหยังอีก เยี่ยม พอดี แซ่บๆวิธีเฮ็ด ลาบสิ้นของแม่เจนก็เรียบร้อย เรียบร้อย แซ่บแซ่บ คือเก่า <laughs> แซ่บๆ อันตัวนี้คืออุปกรณ์ของแม่เจนเอามาไว้อยู่นาเพื่อนๆ ไว้เฮ็ดกิน เรียบร้อย เป็นตากินบ่เพื่อนๆ เป็นตาแซ่บกันบ่จ้าเพื่อนๆ น่าอร่อยบ่ เห็นบ่จ้าเพื่อนๆ เห็นบ่ ค่ะ อากาศมันจะรู้สึกว่าอันนี้แน่เนาะจ้าเนาะ